ภาพ เสียง สวัสดีทุกคนค่ะ สบายดีหรือเปล่าคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Fit and Firm เช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยจะขอพักเบรกจากการเคยสาธิตคอร์ส Crush Your Goals ซึ่งเป็นการแต่งประโยคแซกแกรมมานะ วันนี้จะมาสาธิตคอร์ส Daily English ภาษาอังกฤษนอกตำรา เอาใจคนที่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียนะคะเนี่ยใช้ชีวิตติดอยู่กับ iPhone หรือ iPad อยู่ตลอดเลย แต่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษไปด้วย เอาล่ะ คอร์สนี้นะคือคำตอบเพราะอะไร เพราะเนื้อหาหรือคอนเทนต์ทั้งหมดที่เอามาสอนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เอามาจากโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะเนื้อหาที่มันไวรัลหรือเนื้อหาข่าวทาง BBC อ่านจริงแปลจริง แต่งประโยคจริง เก็บศัพท์จริงๆ เหมาะสำหรับคนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษแบบทันโลกและใช้งานได้จริงๆเลยค่ะ ออกจากหนังสือ 100% นะคะ ไม่เหมาะกับคนที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษติดทฤษฎี เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย วันนี้นะคะ คอนเทนต์ตรงนี้เนี่ย เอามาจากตัวคอร์สสอนแบบนี้ 100% เลย เอกสารน่ะดาวน์โหลดเป็นอีบุ๊กให้พร้อมเลยนะคะ สมัครแล้วเรียนได้เลย วันนี้ครูส้มจะดึงเนื้อหามาจาก BBC นะคะ แต่สิ่งที่ใช้เพิ่มก็คือคอนเทนต์ที่จะพาอ่านแปลเก็บศัพท์แต่งประโยคตั้งใจเรียนนะคะ มีสมุดปากกา iPad เอามาจดไปพร้อมๆกับครูส้ม ไม่ได้เน้นจดแบบให้จำแต่เน้นจดแบบแต่งประโยคแล้วเก็บศัพท์ไปด้วย แต่ใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์จดนะคะเซฟลิงก์นี้ไว้แล้วเอาไปฝึกเรียน เอาล่ะ ข่าววันนี้นะคะจะพาไปที่ Italy. I'm taking you far away to Italy, to Europe นะคะ ไม่รู้ว่าเคยไปหรือยัง Have you been to Italy? เป็นเรื่องของพิซซ่านั่นเองค่ะ Italian pizza is better for sure. ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะคะ ก็คือคำพูดของคน ตรงนี้ BBC ไม่ได้พูดเอง แต่เป็นคนที่พูด คือ Italians respond to Domino's pulling out of country. ชาวอิตาลีนะคะ คือ Italian คนอิตาลีเนี่ย ให้ความคิดเห็นต่อการที่ Domino's เนี่ย pull out of country. Pull out คือคิดภาพถอนตัวออกจากประเทศอิตาลี Domino คือบริษัทพิซซ่าของอเมริกา บริษัทยะ say goodbye จากประเทศอิตาลีไปแล้ว ชาวอิตาเลียนก็เลยพูดกันว่า ก็แง่ล่ะ พิซซ่าของชาวอิตาเลียนที่ทำกันเองน่ะ มันดีกว่า <laughs> ก็เลยทำให้ธุรกิจของชาวอเมริกันที่ไปลงทุนในอิตาลีน่ะ มันไม่ work นะคะ เอาล่ะ เก็บศัพท์นิดนึงนะคะ คำว่า pull out สังเกตเสียงลิงก์ครูส้มนะคะ pull out แปลว่าถอนตัวออกจากนะคะ หรือดึงออกนั่นแหละค่ะ ทุกคนต้องคุ้นแล้วแหละนะคะกับคำศัพท์คำหนึ่งที่ติดไว้ตรงประตู pull แปลว่าอะไร ดึงนะคะดังนั้นมี pull ที่แปลว่าดึง pull out เน้นบอกว่าดึงเอาออกมา pull out of นั่นเองค่ะ ใช้กับ of ดึงออกจากประเทศ ดึงออกจากตำแหน่งไหน ตามด้วย of นะคะ เอาล่ะ นักเรียนอีกคำหนึ่งที่ไม่รู้ไม่ได้เลยทีเดียวคือคำว่า better better แปลว่าดีกว่านะคะ ถ้าเกิดจะเอาไว้ใช้พูดเป็นประโยคเต็มๆว่าอะไร better than แค่นี้เอง คำต่อไปคำว่า respond นะคะ ก็คือ react to react to เป็นการให้ความเห็นหรือปฏิกิริยาต่อเรื่องนั้นๆ นั่นเองค่ะ respond to respond to นี่มี to เหมือนกันเลยนะคะเอาล่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย อ่านแล้วแปลก่อน แล้วค่อยไปเก็บศัพท์ แล้วตามด้วยแต่งประโยคจำไว้นะลำดับที่ครูส้มสอนในคอร์สนี้และคอร์สคูณ 3 นะคะ จะเป็นลำดับการสอนแบบนี้ ซึ่งคุณจะได้ทักษะประยุกต์เลยทีเดียว Domino's Pizza's last stores in Italy have been closed after the firm that operated its outlets in the country filed for bankruptcy. คำว่า stores ร้านค้า have been closed have been closed ถูกปิดตัวลง Firm firm ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าแน่นแล้วนะคะ เช่น English fit and firm อะไรแบบนี้ firm แปลว่า company นั่นเองค่ะ มีหลายความหมายเนาะอาจดไว้นะคะ firm ก็คือ a company บริษัท องค์กรนั่นเองค่ะ คำต่อไป operate operate ดำเนินการ หรือว่าที่มีธุรกิจที่ work อยู่ตรงนั้น ถ้าเกิดเป็นบริษัทก็คือที่เปิดตัวอยู่ตรงนั้น ให้บริการ file for คำว่า file ตรงนี้นะคะ นอกจากจะแปลว่าแฟ้ม ยังแปลว่ายื่นคำได้ด้วยค่ะ เช่น file a case file a complaint ยื่นเอกสารนั่นเองค่ะ มันเป็นคำกริยานะคะ ออกเสียงว่า file file นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นคำนามแปลว่าแฟ้ม document เอกสาร แต่ถ้าเป็นกริยา to file แปลว่า to submit a document ยื่นเอกสาร แต่คราวนี้ยื่นขอทำเรื่องอะไร bankruptcy จำไม่ยากเลยคำว่า bank แปลว่าธนาคารนะคะ bankruptcy แปลว่าล้มละลาย สภาพล้มละลาย ดังนั้นยื่นขอ ขอเป็นสภาพล้มละลาย เป็นการปิดตัวที่ไม่สวยเท่าไหร่ ปิดตัวขาดทุนนั่นเองค่ะ คราวนี้เมื่อรู้ศัพท์แล้วจะต้องแปลให้ถูกต้องด้วย ไม่ใช่รู้เป็นคำๆแล้วแปลไม่ได้ อันนั้นเป็นการเรียนที่เชยมากแล้ว แต่ตอนนี้ครูต้องการสอนให้นักเรียนใช้งานได้เลย 3 4 ประธานอยู่ตรงนี้ค่ะ Last store กริยาอยู่ที่ have been closed หา SV ได้แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นนะคะ ร้านค้าร้านสุดท้ายของ พิซซ่านะโดมิโนพิซซ่านั้นน่ะที่อยู่ในอิตาลีได้ถูกปิดตัวลง หลังจากที่บริษัท ที่ ดำเนินการดูแลร้านค้าอยู่ในประเทศนั้นๆน่ะได้ยื่นขอสภาพการล้มละลาย นิดนึงนะจ๊ะ ให้เก็บรายละเอียดว่า the country ตรงนี้ คิดตามครู มันแปลว่าประเทศอะไรหนึ่งเขาหมายถึงประเทศ Italy Two the US คุณคิดว่า the country ตรงนี้ refer ถึงประเทศอะไร เมื่อกี้นะคะ หน้าพาดหัวข่าวพูดอิตาลีไง คุณก็จะต้องใช้ sense ต้องไวเลยว่าเขากำลังพูดถึง Italy เขาจะไม่พูด Italy ตรงนี้ เพราะต้องการใช้ the country จะไม่พูดซ้ำ แปลให้ไวขึ้นอีกรอบหนึ่งโดยไม่มีตัวใบบอก ร้านค้าร้านสุดท้ายของ Domino Pizza นั้น ได้ถูกปิดตัวลง หลังจากที่บริษัท Domino Pizza เนี่ย ที่เปิดตัวอยู่ในประเทศนั้น ได้ยื่นขอสภาพล้มละลาย ที่เหลือนะคะก็จะสอนต่อแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยครูก็จะ พา ไปอีก part หนึ่งต่อไป เพราะว่ามันจะยาวเกินไปนี่คือโจทย์ที่ครูจะพาแต่งประโยคที่อยู่ใน Daily English ภาษาอังกฤษนอกตำราทั้งหมดมีอยู่ 34 วัน และเป็นเนื้อหาที่เข้มข้นมากนะคะ ก็เลยปล่อยให้เป็นคอร์สตลอดชีพ เข้าใจว่าสมัยนี้ตารางเวลาเรียนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนต้องการเก่งภาษาอังกฤษ แต่ไม่สามารถเข้ามาเรียนพร้อมกันได้ครูก็เลยปล่อยให้ตลอดชีพเลย ให้ข้อมูลตรงนี้เลย 1990 เรียนได้ตลอดชีพ และสามารถดาวน์โหลดเอกสารเป็นอีบุ๊กได้ทั้งหมดทุกบท แต่มีความพิเศษเพิ่มก็คือว่าจะมีไฟล์ฝึกฟังด้วย เป็นไฟล์สรุปคำศัพท์ และประโยคที่เป็นวลีเด่นๆ ของแต่ละบท เป็นเสียงครูส้มเองนะคะ ดังนั้นเหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะ step up ในทุกทักษะ ฟังมี listening file พูดพาแต่งประโยคแบบนี้ อ่านก็เพิ่งโชว์ให้ดูตรงนี้ มันเทียบกันได้ ถ้าพูดได้ต้องเขียนถูก เพราะคุณรู้ตัวสะกดที่ถูกต้องจากสิ่งที่ครูพาอ่าน ข้อ 1 พิซซ่าอิตาลีน่ะดีกว่าพิซซ่าอเมริกาแน่นอน ดีกว่าก็คือใช้อะไรนะ better than นะคะ พิซซ่าอิตาลีใช้คำว่า Italian pizza Italian pizza better than American pizza ได้เลยจบ แต่คราวนี้มันมีคำว่าแน่นอนก็แล้วแต่คุณจะใช้นะคะ for sure definitely นะคะแต่นี้ครูขอปัก for sure เข้าไป แล้วจุด full stop มันก็ต้องอยู่ข้างหลังจังซีเด้อเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นี่คือทักษะการเขียนที่คุณเนี่ยก็จะเห็นภาพแบบนี้แล้วคุณเขียนถูกแน่นอน ครูก็จะสอนไปด้วยว่าต้องจุดต้องอยู่แบบนี้ อันนี้ประธานเห็นไหมคะประธานตามด้วยภาคแสดงออกเสียง3 4 Italian pizza is better than American pizza for sure ออกเสียง มาฝึกพูดต่อเลยครูส้มจะลบตัวนี้ออก แล้วไปพร้อมกัน 3 4 Italian pizza is better than American pizza for sure. แล้วก็ไปฝึกต่อนะคะ ที่เหลือเป็นเรื่องของการเก็บชั่วโมงเพิ่มเติม ไม่มีแล้วค่ะว่าเรียนครั้งแรกแล้วจะเป๊ะปังคล่องเลยนะคะ ดังนั้นก็เลยทวนได้ตลอด โดยเฉพาะสำหรับคนที่พื้นฐานน้อยหน่อยแต่อยากเรียนภาษาอังกฤษแบบไม่อยากวนอยู่ในหนังสือน่าเบื่อมากนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเรียนมาเยอะแล้วตั้งแต่ประถมมัธยมก็แบบหนังสือเล่มเดิมบทก็พูดเรื่องของ present sim อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยถ้าเป็นครูให้ครูสอนแต่แบบนั้นครูก็เบื่อ ครูก็เลยหาความแปลกใหม่ให้กับตัวเองด้วยนะคะ เชื่อว่านักเรียนก็จะชอบเหมือนกัน ข้อ 2 ร้านโดมิโนตัดสินใจถอนตัวออกจากอิตาลี ตัดสินใจ decided to นะคะตัดสินใจทำอะไรก็เป็น decided to do something คำนี้นะคะ to และที่เหลือก็เป็นกริยาคำว่าอะไรนะ ถอนตัวได้ไปแล้วนี่ เมื่อกี้ pull out pull out ก็จะได้ว่า Domino stores decide to pull out จากอิตาลี from ตามด้วย from Italy ออกเสียงว่า Italy ไม่ใช่ Italy การกระทำอาการกริยานี้ตัดสินใจแล้วนั้นคุณจะทำอะไรกับเจ้ากริยาตัวนี้ ให้ผันเป็นช่องที่สองสังเกตไหมครูส้มไม่ได้มาแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะสอนเรื่อง past simple tense แต่ครูส้มสอนจากคอนเทนต์แล้วเอา past sim แทรกเข้าไป ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณควรจะเรียนแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆ ถ้านักเรียนไทยได้เรียนแบบนี้กันตั้งแต่เด็กนะคะ ป่านนี้ใช้ภาษาอังกฤษได้มั่นใจและถูกแกรมมาแน่นอน แต่คุณเรียนคือคุณเรียนเป็นบทบทวันนี้วิชาแกรมมาจะสอนเรื่อง present พรุ่งนี้สอน perfect อย่างเงี้ย มันประยุกต์ไม่ได้ ประยุกต์ไม่ได้ก็ใช้จริงไม่ได้ แล้วก็เกิดไม่มั่นใจ ใช่ผิดใช่ถูกอ้าว fail มา Domino Stores decided to pull out from Italy.
และสำหรับคนที่สงสัยว่า เอ้าครูส้ม แล้วถอนตัวตรงนี้ทำไมไม่ผันเป็น pull ed คะจำไว้เลยนะคะ ตรงนี้กริยาที่มันมาตามหลัง to เนี่ย โดยส่วนมากแล้ว 99%นะคะ จะไม่ผันนะคะ ก็จะเป็น verb ที่ original แบบนี้เราจะไม่แตะต้องเขานะคะ เราจะไม่ทำอะไรกับเขาเลย การผันต้องอยู่ที่ตัวหลัก ซึ่งตัวนี้เป็น verb หลักนะคะ เราก็จะได้ s บวก v ผันจะมาผันตรง v หลัก กริยาหลัก ออกเสียงพร้อมกันไม่ดูตัวหนังสือเลย 3 4 Domino Stores decided to pull out from Italy. ข้อ 2 อย่าเพิ่งไปถึงข้อ 3 เลยนะ ข้อ 2 เฉยๆนะสามารถประยุกต์ได้เยอะมากเลย นั่นก็คือเรามีpattern ว่าประธานตามด้วย decided to ทำอะไร หลังจากนั้นพวกเราก็สามารถประยุกต์ได้เลย เช่น ฉันตัดสินใจย้ายไปภูเก็ต ได้ว่าไง I decided to move to Phuket. ฉันตัดสินใจออกจากงานนี้ ก็จะเหมือนเดิม I decided to quit this job. I decided to leave this job. ฉันตัดสินใจบอกเลิกเขา I decided to break up with him. I decided to break up with him. ฉันตัดสินใจซื้อรถคันนี้ I decided to buy a new car. I decided to buy this car. ฉันตัดสินใจขายหุ้นทั้งหมด I decided to sell all the stocks. เห็นภาพเปล่า การประยุกต์แบบนี้มันคือสิ่งที่คุณต้อง create ประโยค ซึ่งตรงนี้ครูส้มมีให้นะคะ งานของคุณก็แค่ฝึกคิดตาม ประเด็นคือไม่ได้พาท่อง ประเด็นคือพาคิดจนเป็นนิสัย พอมันชินแล้วอ่ะ คุณก็จะประยุกต์ประโยคของคุณได้โดยที่คุณเนี่ยไม่มาพึ่งหนังสือ ไม่ได้มาพึ่งการท่องไง คิดภาพออกแล้วหรือยังว่ามันมีประโยชน์แค่ไหนตัวเองอ่ะต่อเลยนะคะ ข้อ 3 ขอให้เป็นข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันก่อนที่มันจะยืดยาวไปมากกว่านี้นะคะ บางคนหาวนอนแล้วนะ เออ อย่ารู้สึกผิดนะ โดนครูส้มจับได้ ครูส้มรู้แหละ ว่าเรียนเยอะๆ มันก็จะเป็นอาการแบบนี้ แต่อย่าเพิ่ง give up นะ ไปกับครูอีกนิดนึง ทางบริษัทได้ทำเรื่องขอสภาพล้มละลาย ซึ่งเป็นบริษัทที่เจาะจงแล้วใช้ the ปักลงไปเลยนะคะ The company the firm เห็นไหม ได้สองคำก็เอามาใช้ต่อเลย file ใช่ไหมคะ file แต่ทำไปแล้วเติม d เข้าไปออกเสียง filed for เห็นไหมขออะไร สภาพล้มละลายว่าไง แบงก์อะไร Bankruptcy เนี่ยน่าจะจำได้อยู่หรอก เพราะศัพท์มันเป็นคำที่ค่อนข้าง catchy นะคะ bankruptcy 3 4 The firm filed for bankruptcy. The firm filed for bankruptcy. ทำให้ยาวขึ้น บริษัทตัดสินใจที่จะยื่นขอสภาพล้มละลาย เอาอะไรมาปักแทรกสอดเข้าไปเลย Decided to นั่นเองเห็นไหม นี่ไง ว้าว เก่งคือปังอ่ะ ประโยคยาวขึ้นแล้วดูดีด้วยเธอ decided to ทำอะไรกับข้างหลังนี้ตามหลัง to ตัดอะไรออกไป ตัด d dog ออกไปเพื่อเป็นรูปไม่ผันนั่นเองค่ะ ก็จะเป็น The firm decided to file for bankruptcy. เก่งมาก ๆ เลยอะและเนี่ยคือสาธิตนะคะ เพราะว่าคอนเทนต์จริง ๆ น่ะ มันเยอะจนคุณน่ะจะต้องจัดเวลาตัวเองเข้ามาเรียนทำให้เป็นนิสัยนะคะ เดี๋ยวครูจะเอามาโชว์ให้ดูเลยว่าโอ้แต่ละวันน่ะมันแน่นแม่นมากเลยเนาะตัวเอง เช่นวันนี้ครูส้มพาเรียนเรื่องอ่านคอมเมนต์เป็นสิ่งที่คุณเจอแน่นอนในโลกอินเทอร์เน็ต และสิ่งที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ฝรั่งเอามาพูดจริงในชีวิตประจำวัน มันเป็นภาษาพูดของเขาแต่นั้นสิ่งที่ได้อะเป็นภาษาข่าวภาษาที่มัน formal และในขณะเดียวกันคุณก็จะได้ภาษาอังกฤษที่ใช้จริง คิดดูว่าปังแค่ไหน คอร์สแบบนี้ต้องมาจากครูส้มนี่แหละนะคะ เพราะความครีเอทีฟและความชอบ chit chat แล้วเพื่อนครูเยอะมากไปเที่ยวมา เป็นสิ่งที่ครูกลั่นกรองเอาประสบการณ์มาปั้นเป็นคอร์สให้คุณได้เรียนนะคะ คุณไม่ต้องไปทั่วทิศทั่วแดนเหมือนครูส้ม แค่เรียนอยู่บ้าน แล้วก็มีเจ้าตัวนี้ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำเลี้ยงลูกหรืองานยุ่งแค่ไหน ถ้ามีเวลาว่างมาฝึกแล้วจะเก่งได้แบบครูส้มเลยนะคะ ถ้าเกิดฝึกจริงๆนะคะ ต้องมีนิสัยที่ชอบรักชอบเรียนชอบฝึกจริงๆ เอาล่ะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามในทุกช่องทางด้วย English Fit and Firm ขอฝากไว้ในอ้อมใจของมิตรรักแฟนเพลง พี่ป้านาอาและ FC ทุกท่านด้วย ขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ I'll see you in the next videos and thank you for watching. Don't forget to keep practicing. Select the topic that you are interested in. That way it will never get boring. For now, bye bye. Take care.